สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับเชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้นะครับ เชฟทีปจะนำเรื่องราวของเลขทดลองออกงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับ เลขทดลองออกแต่ขอออกจริงนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้จะเข้าตรงเข้าแม่นแค่ไหน แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอเชฟขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำนะครับสำหรับเรื่องราวของเลขทดลองออกก็เป็นเพียงการจำลองออกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ผลที่ประกาศออกจริงนะครับ เลขทดลองออกประจำงวด วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 8 1 2 8 1 2 เลขทดลองออกเลขหน้า 3 ตัว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ครั้งที่ 2 เลขที่ออก 7 2 8 7 2 8 เลขท้าย 3 ตัวทดลองออกงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขที่ออก 904 904 เลขท้าย 3 ตัวทดลองออกงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้าย เลขที่ออก 3 1 5 3 1 5 ต่อไปเป็นเลขทดลองออกเลขท้าย 2 ตัว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขที่ออก 18 18 ต่อไปเป็นผล เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 เลขที่ออก 7 1 3 8 9 1 7 1 3 8 9 1 เอาละครับก็สำหรับเลขทดลองออกนะครับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 ก็ออกครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รางวัลที่ 1 713 891 เลขท้าย 2 ตัว 18 เลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้งนะครับ 812 728 เลขท้าย 3 ตัว 904 และ 315 นะครับ เอาละครับมาต่อกันที่เซียนสารคามนะครับเซียนสารคามงวดที่แล้ว เลขวิ่งบนเข้าตรงนะครับสำหรับ5กับ6มา2ตัวเลยนะครับสำหรับตัววิ่งนะครับ แต่ว่าชุดที่จัดมาอาจจะหลุดไปนะครับทั้งบนและล่างนะครับ มางวดนี้นะครับวิ่งบน8กับ9จัดชุดไปที่38 58 95 94 594 895วิ่งล่าง9นะครับ69 68 97 18ลับกองนะครับ709 70 79 08มาต่อกันที่ปู่38นะครับปู่38มาครบบน5 6 7 8 9 2 3หลักร้อยนะครับ0กับ2 2ตัวมาล่าง1ตัวนะครับก็คือเด่น6กับ0วิ่งล่าง6กับ7จัดชุดมาที่08 58 04 54นะครับ ส่วน2ตัวบนนะครับปู่38ให้มาที่79กับ29นะครับ งวดนี้ใครที่ตามแนวทางของปู่38นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาต่อนะครับ ชอบชุดไหนอย่างไรนะครับ ชุดล่างนี้ก็เน้นๆให้ที่08แล้วก็58นะครับ08แล้วก็58มาดูกันที่ปู่ หลวงตาแต้มนะครับอันนี้เลขของหลวงตาแต้มนะครับ งวดนี้ให้มาที่41 45 48บนนะครับแล้วก็10 40 70ล่างนะครับตัวเด่นนะครับบนล่างก็คือ90นะครับเม็ดเดียวนะครับแล้วก็เลขเด่นนะครับเลขเด่นบน งวดนี้ เลขในตารางนะครับก็จะมี1 4 0 2 5 8นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับหลวงตาแต้มนี่ก็เคยเข้าตรงเข้าแม่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูว่างวดนี้จะเข้าตรงเข้าแม่นแค่ไหนนะครับสำหรับ แนวทางที่หลวงตาแต้มให้มานะครับ มาดูกันที่หวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ หวยซองโค้งสุดท้ายนะครับก็ งวดนี้นะครับเด่นบน2กับ5เลขวิ่ง5นะครับ จับคู่แล้วนะครับที่20 23 26 27 50 53 56 57นะครับแล้วก็ชุด3ตัวเนี่ยก็จะเป็น4 2 3 6 2 7 0 5 3 8 2 7นะครับ ลองจับตาดูที่เลข3ตัวนะครับถ้าจัดชุดใหม่นี่ส่วนใหญ่มักจะเข้าตรงนะครับ นานๆครั้งนะครับที่จะเข้า3ตัวตรงสำหรับชุดที่ทาง โค้งสุดท้ายให้มานะครับแต่ถ้าจับใหม่เนี่ยอย่างเช่น827อาจจะเป็น527ก็ได้นะครับหรือว่า528นะครับ753อะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสำหรับตัวเลขนะครับ มาดูชุดล่างนะครับชุดล่างเด่นล่างเนี่ยก็คือเด่น4กับ6เม็ดเดียว4นะครับจัดชุดมาที่41 45 48แล้วก็49นะครับส่วน ชุด เลข6นะครับก็จะจัดแนวทางมาที่61 65 68แล้วก็69นะครับ ก็ถือว่า งวดนี้นะครับ แนวทางตัวเลขนะครับมีโอกาสที่ หลัก4อย่าง49 45 41นะครับ มีโอกาสที่จะมาเหมือนกันนะครับ มาดูหวยซองของย่าโมออกศึกนะครับเทียบเลขของปักหลัก10ล่างนะครับ ย่าโมออกศึกงวดนี้เด่น1เด่น3เด่น5เด่น8นะครับปักหลัก10ล่างเด่น0เด่น1เด่น8นะครับ มีตรงกันที่หลัก1หลัก8นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับอาจจะมี18 19 37 38 51 58 87แล้วก็89นะครับ เป็นแนวทางที่ มองแล้วน่าสนใจสำหรับงวดนี้นะครับ มาดูกันที่แอดสุยนะครับแอดสุยงวดที่แล้ว05เข้าตรงนะครับงวดก่อน27เข้าตรง เข้าติดๆกันหลายงวดแล้วนะครับสำหรับแอดสุยถือว่าแม่นทีเดียวนะครับงวดนี้มาที่80 83 85 50 53 30นะครับก็ลองดูนะครับแนวทางนี้นะครับเชฟจะมาปิดท้ายกันที่เลขอาจารย์เสือน้อยนะครับงวดนี้ให้เด่น2มานะครับ492 928 24 28 29นะครับ แล้วก็เลข4ตัวมาการันตีมา2ตัวนะครับ5268 526นะครับแล้วก็2ตัวการันตีมา1ตัวนะครับ52เด่น100ให้1เด่น105นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์สุดท้ายนี้เชฟก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ